ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ
โอ้ปลากระป๋องปลากระป๋องโอ้โห
ไข่พึ่ง
เออปลากระป๋องนี้ปลากระป๋องด้วย
ไข่ผึ้งว่าซั่น
โอ้มีขมไต้ด้วย
เออ
ไข่ต้ม
ไก่ตัว แล้วผักส้มอะไรต้องเรียกอะไร
ปลาป๋องอะไรเนี่ยป๋องปลา
นำก้นกันมาแต่ไสบาทนี่
ยาชิเทพวกไม่ได้ใส่อะไรมาเนี่ย
ใช่พริกก็ไม่หั่นฉ่ายเลยป้ามาพริกฉ่ายหั่นฉ่ายหน่อย
ไปถ่ายกับโทนสีรุ้งนะ
ฮะ
สามหัวสองไอ สามหัวหกเต้าเนี่ย
เออ
ไปถ่ายกับโทนสีรุ้ง
ย่าเราบนหยังให้เจ้าอีกแล้วมาแม่
อ่ะ
มาฟัง
ใช่พี่สามหัวหกเต้าเนี่ยไม่หั่นพริกหั่นตะไคร้ใส่ค่อยบ้างเลย
มาฟังแล้วบนหยังให้เจ้าอีกแล้ว
หล่นๆแล้วเจ้าเนี่ยเฮ็ดอย่างนี้อู้ย
เอา
นานข่อยว่าแล้ว
มักง่ายน่ะเนาะ เห็นมาคอยกินง่ายแกง่ายเลยเนาะ
หาแต่แก้วหัวโปกซื่อๆเจ้าก็ยังกิน
โอ้ยสมพักกับแบบบ่ต้องแกได้กินแบบใดได้กินแบบอิ่มทิพย์บ่ โอ้มักง่ายน่ะเนาะ
เจ้าก็ แกเอาเนี้ยเจ้ามีมืออยู่
เอา
นี่
อืม
โอ้
ส้มผักก็ไม่ได้แกะออก
คือบอกนักเลงเนี่ยแม่ครัวบัด
ทันสมัยเลยเด้บาดนี่แม่ครัวก็ได้
ไข่ก็ไม่ได้ปอก
เราออกจากตำแหน่งบอก
เอาเผ็ดเพราะใครบอกว่ากี่มือ
อ๋อ
เอาไข่ไม่ต้องปอกครับไข่ไม่ต้องครับ
สวัสดี FC ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เออน่าว่ากี่มือย่าชีบอกว่า
อ่ะ
ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องมนต์เสือ
มื้อเช้าลุงช่าง เราเปลี่ยน
เขาก็แล้วใจ
ภาษา Channel นะคะ
ทิศทางโอ้โหเห็นโอ้เห็นมีดแล้วน่ากลัวมากเลย
ข้าว
ไม่
stop ก่อน
เช้า
ไม่เมื่อก่อนนะลุงนะแค่เจียวหัวโปกก็อิ่มนะเขาก็เลยไม่เอาไม่เยอะเท่าไหร่
อิ่มอยู่แต่ว่า ไอ้ ปรุงแต่งให้ใหม่เนาะไอ้สามหัวหกเต้าเนี่ย
ช็อตบ่เสือ
อืม
แจวน่ะนะลุง
วันนี้แม่บ้านนะวันนี้แม่บ้าน
ที่ทำการนั่งกินข้าวใหม่
รสแจวน่ะเอง
จ่าเอ็มอยู่ไหนจ่าเอ็มมากินยัง
กินแล้ว
กินแล้ว
โอ้
ในครัวอะไรครัวที่ไหน
โคสมพรปากนั่นแหละ
บ้า
มา มักลอยกันบ่
เอาเขากินซิเลยกัน
อันนี้ฝีมือใครทำเนี่ยจะอะไรนะ
ยังไม่ได้
ฮะ
จ่าเอ็มยังไม่รู้จ่าเอ็มกินนี่แหละ
เออ ผักส้มน่ะ
ผักดอง
ผักดองอ่ะอ่า
ย่าพา
ฝีมือย่า
อ๋อฝีมือย่าพานะฮะ
ย่าพาฝากมาให้ลูกชายเพิ่น
ย่าฝากมา
อ๋อมันเป็นไอ้ใบหอมเหรอย่า
แอร์แล้วเปิดประจำนี่บ่ฮะ
ภาษา
เราเปิดบ่ได้ เราว่าเราหายใจบ่อิ่มเราเป็นหอบหืดเด้
เอา
ระวังมันแห้งโพดว่ะ
บ่แล้วเราว่าเราบ่เป็นตาอยู่เราว่ามันหายใจบ่อิ่มเราว่าจั่งซี้
มันเป็นยังไง ทำไมเจ้าไม่ให้รายงานค่อยเลย
เอ้า
ถ้าไม่ถามก็ไม่พูด
<laughs> โอ้ข่อยก็เว้าแต่โดนอยู่
ตะกี้น่ะเราว่าแอร์เสีย
พูดอยู่ไหนพูดกับใคร
เราว่าแอร์เสียไปแล้วล่ะ
บ่เสีย
ย่าไปเพิ่นแล้วมันบ่ได้เสียเราอ่ะ
บ่เสียเราเปิดประตูไว้เราเปิดแอร์ แล้วมันก็บ่เย็นแล้วก็ว่าแอร์บ่เย็นแล้วข่อยลงไปเบิ่งจะเปิดประตู
อ๋อ
อืม
ไว้บ่โพเออว่าซั่นโอ้ยมันก็บ่เย็นแล้ว
เอาแอร์มันก็ออกหมดน่ะ
จะเปิดประตูทางหลังไว้ข่อยปิด
อืม
ไปหมดแล้ว
ประตู
อืม
ไปปิดประตูแล้วข่อยไปเปิดเบิ่งมันก็เย็นคือเก่า
แล้วก็หลีพัดลมลงไงผ่อนพัดลมตอนแรกก็เปิดแรงไว้
เราว่าโอ้ นอนบ่ได้ดอกเราว่าหายใจบ่อิ่ม
แล้วแกไปนอนไหนนี่
เราก็นอนแล้วเราเปิดพัดลมมันบ่ร้อน เราว่าบ่สู้พัดลมเราว่าจั่งซี้
ผู้เฒ่า
อืม
การในเปลืองไฟ
ทางเราก็อันนั้นเราหืดหอบพร้อมเราว่าเราหายใจบ่อิ่ม
ไม่เกี่ยว ห้องแอร์หอบมันก็อยู่ได้
ก็เราว่าแนวนั้นเนาะเราว่าเราหายใจบ่อิ่ม
อากาศปรับห้องโล่งขนาดนั้นห้อง
อืม
ไม่ใช่แคบๆนะห้องบ้านพ่อนะ
ข้อยก็เลย
มันอึดอัดเหรอห้องแอร์ ไปว่าห้องแอร์นอนหลับสบายจะตาย
ไม่
อืม
ไม่คนสูงอายุบางคนเขาจะไม่
เออ
เขาไม่ชอบหรือเปล่า
ชิน
เออเราว่าเราหายใจบ่อิ่มเราว่าแนว
เขาไม่ชอบใช่
อากาศเย็นจัดอะดิปรับไว้เย็นเกิน
นี้ 25ที่เปิดไว้นะ
25ก็ต้องปรับขึ้นอีกครับมันเย็นเกินแล้วก็หรี่พัดลมลงพัดลมมีตั้ง5ระดับ พวกเจ้าก็ไม่ยอมเข้าไปดูให้แกเนาะ
โหยก็ไปอยู่เด้ก็ถามเราอยู่ก็เราว่าบ่เปิดเนาะ
เปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมแล้วก็ปิดแอร์แล้วก็
บ่สู้พัดลมเราว่าจังซี่เราว่าบ่สู้พัดลม
แล้วพัดลมมันก็จะดันแอร์แล้วมันจะเย็น
ใช่เพราะว่า
ของคอยเปิดอย่างนี้แล้วก็ปิดตอนสี
พัดลมดูดอากาศยังไม่ได้ติดให้พัดลมดูดอากาศอ่ะ
่ทุ่ม คอยไม่ได้เปิดทั้งคืนนะคอย4 ทุ่มปุ๊บคอยปิดเลย
ใช่ เปิดพอมันเย็นแล้วก็ปิด
เราได้เราได้พัดลมดูดอากาศพร้อมหรอ
อืม
เปิดพอ
วะ
เออ
มันเย็นแล้วก็ปิด
พัดลมแอร์แล้วก็มีน้ำแม่มซื้อให้
เหมือนเราเปิดแอร์ปุ๊บ เราเปิดพัดลมดันเลย มันก็จะทำความเย็นกระจายในห้อง
พัดลมแอร์พัดลมไอ้น้ำเขาเรียกพัดลมไอ้น้ำโอ้ยพัดลมแอร์
พัดลมธรรมดาเห่านี่
มันนอก
คอยก็ว่า
แหละเปิด
เอ้ย
พัดลมคอยก็ว่า
เลย
บ่
พัดลมแอร์ผู้เดียว
เออ
พัดลมแอร์ตัวนะ
ฮันเดพัดลมแอร์เจ้านี่เด
มันเว้าง่ายเนาะ
ยาชีคือเราเปิดแอร์สักพักหนึ่งแล้วก็เอาพัดลมมาเปิดดันให้มันเย็นอยู่ในห้อง
ใช่ขาดบน
ให้มันวนอยู่ในห้องแล้วก็ปิดแอร์เลยสักพักหนึ่งแอนก็
ให้มันวน
บ้านค่อย
ทำอย่างนี้แหละ
บ้านค่อยมีแอร์
แอนจะปิดตอน 4 ทุ่ม
ปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมมันจะเย็น
เย็นตลอดเลยไม่ต้องเปิดแอร์แล้ว
ไม่มีคนบริการแกแล้วแกอยู่สองคนแกก็ไม่ค่อยรู้
ก็แม่นอยู่
เออก็คือคอยนี่แหล้วคอยก็ยังเปิดไม่เป็น
น่า
เจ้าไม่ต้องมาเปรียบเทียบเจ้าดอก เจ้าน่ะมัน
มันบ่มีแอร์
เอาแล้ว
อยู่กกอกก็บ่มีแอร์มาพี่
มันก็เลยบ่เป็นติ
มันบ่เคยซื้อหยังเจ้านั่นน่ะ
ก็บ่มีแอร์
เอาแล
แมน้
วอย่าชี
เว้ากระถึกอีกบ่ซื้อ
เออ
เอาหมู่บ้านนี่น่าก็ซื้อเตาแก๊สมาแล้วนี่
เออ
ไปโอ้ยเขาบังคับไปซื้อตัวหันแต่หันให้น้อยนึงพุ่น
ไอ้บ่
ให้น้ำตาพังยาวๆพุ่นน่ะ
เออ
ซื้อ
ตกอีกแล้วตกอีกแล้วอย่างนั้นน่ะ
เห็นบ่ค่อยว่านั่นเว้าไปก็น้ำตาจะไหลค่อยเว้าอยู่
พูน
นั่น
เด้อยู่หั่นนะ
อืม
อืม
หานจ้าเอ็มได้ยินเสียงดังมาแล้ว
อืม
อยู่บ่ได้แม่นบ่
เอาเอ็มมาเอ็ม
อิ่มแล้วเรียบร้อย
พวกเพิ่นว่าเพิ่นบ่ดีมีจังว่าพี่น้อง
อืม
เนาะ
บ่จ้ะ
ไปแม่รอบสามรอบไปได้ไหม
เอายางไปอีก
ขยะทั้งขยะสามรอบ
เอาแล้วแล้วเหรอเด้ได้หมองลงแล้ว
ได้หมองลงแล้ว
เบิดมือเลยเนาะก็จับกล้องนี่เนาะ
เอา
เราคือเอ้ยคอยเหรอวะ
โอ้ยก็เห็นแล้วจับกล้องก็นึกถึงป้าอ่อนเนาะจับคือกันเลยแบบนี้นะ
เราจะ เราเอาอยู่คือเอ้ยคอยเด้อเนาะ
เออ
เออ
เรา
เออ
คอยว่าทำไมป้าดาเหมือนใครนะ นึกไม่ออกคนลุงพูดนึกออก
เออเรา
เออ
เลย
ก็คือเอ้ยคอยเด้อเนาะ
แม่นั่นแหละ
แมน
ค่ะมันอยู่
เรา
แมน
ไกลค่ะลุง
การป้าอ่อนก็ถือกล้องไว้สิเล็กแจ๊กอยู่แบบเนี้ย
เออนี่อย่างนี้เนี่ย
จอยแค่แง่ง
อืม
ยิง
บ่จอยแนวใด
เออ
กินแต่กาแฟเขาบ่อยากกินเพิ่นนั่นแหละ
ไป กาแฟไฟเห็นดิ
บ่กาแฟเฮานี่
เอ้ยมาบอกอย่าง
แม่น
ล่ะ
กาแฟนี่ไม่เกี่ยวเลยนี่นะ
เออก็ทั้งกาแฟอันนี้ทั้งกาแฟอันนั้นล่ะหลายกาแฟเนาะ
จะเอ็มกินแล้วบ่
นะครับ ที่กันเนี่ยครับ
ไปเถอะ สมพักหอมไปปูน
สมผักแป้น
ฮะ
สมพัก
เป็นยัง
หอมไปไก่
น่าอ่ะมากินได้ไหมใส่หอมกันเลย
กินแล้ว
<laughs> อยากก็ว่าอยากก็กินโลด
อ่ะก็มากินได้ไหมก็ไม่ได้ห้ามเลยมากินได้ไหม
ยังมีได้
ฮะ
ยังมีได้มันยังมี
เอาโคกบด
เอา
ได้
มาเอาเครื่องปั่นมาปั่นจู้แล้วก็ดูดกินก็จะเอาหลอดดูดกินนี่
เบื้องหลัง เบื้องหลังการถ่ายคลิปนะ FC ดูเบื้องหลังการถ่าย
ลกเตะเขา
ปัน
คลิปนะ
โกเลย
เออตีเขาโกเลยแม่แนว
นี่นะ ตอนนี้เราจะ
ก็อยาก
โอ
ทำงานอยู่ที่
ได้เครื่องปั่น
้คนเชียร์
นี่นะฮะ ดูไปแล้ว
ฮะ
อยากได้เครื่องปั่นอยู่
นะฮะ เพราะว่าลุงขนเครื่องมือ
พี่
เวลาปั่นผลไม้ที่เคี้ยวไม่ได้ก็ปั่นไปแล้ว
มาแล้วน่าจะทำงานอยู่แถวนี้แหละ อยู่ที่โดมนี่แหละ
เอาร้านกาแฟให้มันแล้วละมั้ง
กินแม่ลูกอาหารสั้นสูงนะ
เดี๋ยวติดตั้งตูเดี๋ยว
มากันของยูทูบเราแต่ละช่อง
ตูตรงจ่ายืน
อาหารไดสั่นสูงนะ
อาจจะเอ็มก็มาแล้ว
เด็กไข่เพิ่มเนี่ยอาหารชั้นสูง
โอ้
ไข่ผึ้งไข่มดแดง
วันนี้ลุงกินอาหารชั้นสูง
บ่ โอ้มีแต่ไข่
เราได้หัวข้อแล้ว
โอ้โห
โพ
คิดว่าตบอยู่ ที่ไหนได้ปอกไข่
หัวมงป่ะ
ข้อไก่
อืมหัวมองเอา
แตก ไข่แตก
ไข่แตก
ถึงขนาดใช้หัวเคาะ ไข่
เอาจริงไม่เชื่อเรารู้ว่าหาเราได้ในเบิ้งเนี่ย
เอาแล้ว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 
เอา เอา
เคาะไข่เบิ้งเนี่ย
เอาได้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 
เอาลองมือดู
เอา ปอก <laughs> เออว่าซั่น เออ
โอ้ย
เป็นไงดาด้ามึนไหม
นะ ไม่
มันเชาะเลย
ไข่ต้มกับไข่ดิบอันไหน
อ๋อ ไม่เหมือนกัน
แรงกว่ากัน
ไม่รู้ยังไม่ลองไข่ดิบอันนี้
อ๋อยังไม่ลอง
ครั้งแรกในชีวิตนะลองไข่ต้ม
ถ้าไข่ดิบมันเปื้อนไง แตกแล้วมันเปื้อนเลย
อืม โอ้โห
เห็นตลกเขาเล่นกันนะ
อ๋อ
เติมพลัง
เอาไข่ดิบมาเตาะว่ะ
อืม
อ๋อก็พอดีแต่มันไหลย้อยลงมาก็กินเลย
อืมเลยแสบเสยบ่
อิ่มแล้ว
ปลาทอน
ไปกิน
เอา
ใครจะกินอิ่มแล้วเสือ
ไปไหมเสืออิ่มแล้วบ่
ครับอาจารย์
กินกันนี่
เอา
เสือกินแล้วบ่
เสือบอกว่ายังไม่อิ่ม
ทำงานทั้งวัน